เจริญสุขสวัสดีท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย อันดับต่อไปนี้หลวงพ่อสิงห์วิสุทโธ จะมาอ่าน หนังสือเรื่องพระมาลัยไปเที่ยวเมืองนรกให้ฟังต่อจากตอนที่แล้วเนอะ ตอนที่แล้ว มาถึง องค์ท่านปู่พระยมราชบอกพระคาถากันนรก ที่ชื่อว่าพระคาถาเทวทูต ให้องค์ท่านปู่พระมาลัยฟัง พระคาถา กันนรก มีดังต่อไปนี้ว่าซ้ำให้ฟังอีกทีนะ อหัมปิโขมิ ชาติธัมโมชาติอนาติโตหันทะหังกาลยะธัมมังกโรมิกายเยนะวาจายะมนสาติ อหัมปิโขมิชราธัมโมชราอนาติโตหันทะหังกัลยาณธัมมังกโรมิกายเยนะวาจายะมนสาติอหัมปิโขมิ พยาธิธัมโมพยาธิอนาติโต หันทะหังกัลยาณธัมมังกโรมิกายเยนะวาจายะมนสาติอหัมปิโขมิมรณะธัมโม มรณะอนาติโตหันทะหัง กัลยาณธัมมังกโรมิกายเยนะวาจายะมนสาติอหัมปิโขมิ ทุกโขธัมโมทุกโขอนาติโตหันทะหังกัลยาณธัมมังกโรมิกายเยนะวาจายะมนสาติ คาถานี้นะเป็นคาถาที่ดีมากถ้าทุกคน เอาไหว้พระทุกวันทุกวันตายไปแล้วถ้าพระยมราชถาม ตอบได้เขาจะไม่ให้ตกนรกเขาจะให้ไปเกิด ตามสมควรแต่แก่ฐานะที่เราได้ทำบุญไว้เนอะ องค์ท่านปู่พญายมราชและคณะพยายามช่วยวิญญาณทั้งหลายที่ตายไปแล้ว จนสุดความสามารถช่วยโดยธรรมด้วยความยุติธรรมด้วยความเที่ยงธรรมฉันใด พวกเราทั้งหลายที่ยังมีชีวิตอยู่ก็พยายามช่วยลูกช่วยหลานช่วยบริวารช่วยญาติช่วยชาติช่วยพระศาสนาช่วยมิตรสหายก็ขอนำปฏิปทาขององค์ท่านปู่ พระยมราชมาใช้ฉะนั้นเหมือนกันเถิดนะ คือองค์ท่านปู่พระยมราชท่านทรงพรหมวิหารสี่เป็นฌาน ไม่เอียงซ้ายเอียงขวาเอียงหน้าเอียงหลัง ผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูกจิตใจไม่เศร้าหมองช่วยได้ก็ช่วยช่วยไม่ได้ก็ปล่อยไปตามกฎของกรรม พวกเราทั้งหลายทั้งผู้อ่าน ผู้ฟังก็พยายามปฏิบัติทำกันเน้อญาติป่วยเราป่วยต่างก็อยู่ใต้กฎของกรรม เรารักมากเราสงสารมากมากแล้วก็ช่วยมากมากจนสุดความสามารถแล้ว มันช่วยไม่ได้และเราจะทำอย่างไร เราจะฝังจิตฝังใจไว้กับความทุกข์ทำไมมาทางนี้มาทางนี้มาทางองค์พระพุทธเจ้าชี้แนะนี้เถิดองค์พระพุทธเจ้ารู้กฎของกรรมเรื่องบางอย่างพระองค์ก็ช่วยได้บางอย่างพระองค์ก็ช่วยไม่ได้จิตของพระองค์ก็สะอาดสว่างสดใสไม่มีความเศร้าหมองใดๆตลอดกาลตัวอย่างเช่นครั้งหนึ่ง มีอุบาสกท่านหนึ่งมานอนอยู่ในวัด มารักษาศีลแปดนุ่งขาวห่มขาวสวดมนต์ภาวนาตอนเช้าตรู่ คือยังมืดมืดอยู่ประมาณตี 4แบบที่พวกเราชอบลุกขึ้นทำวัดสวดมนต์ภาวนากัน อุบาสกท่านนี้ก็ลุกขึ้นออกจากที่นอนไปสู่บ่อน้ำที่อยู่นอกวัดเพื่อล้างหน้าล้างตาขณะที่กำลังล้างหน้าล้างตาอยู่นั้นชาวบ้านกลุ่มหนึ่งกำลังไล่ล่าโจร มาทางนั้นโจรผ่านเพ่นไปแล้ว เห็นอุบาสกท่านนี้เข้าไฟฟ้าก็ไม่มีเหมือนสมัยนี้ภาพก็ขมุกขมัวเห็นไม่ชัดก็เข้าใจผิดคิดว่าเป็น โจรที่พวกเขาไล่ตามมาจึงทุบอุบาสกคนนั้นตายไปเลยรุ่งแจ้งแล้วทางวัดจึงจะทราบว่าท่านอุบาสกถูกฆ่าตายไปแล้ว บางท่านก็อดจะซุบซิบซุบซาบกันไม่ได้ว่าเอ๊ะคนดีแท้ๆทำไมต้องมาตายแบบนี้เนาะในวิถีชีวิตของท่าน สร้างแต่กรรมที่ดีๆทำไมมาเป็นเช่นนี้ไปได้ เมื่อองค์พระพุทธเจ้าเสด็จสู่สถานที่โรงธรรมศาลา พระองค์ก็ทรงเทศเรื่องอุบาสกท่านนี้ให้ฟัง พระองค์ทรงตรัสว่าถ้าพวกเราทั้งหลายคิดถึงเรื่องปัจจุบันนี้แค่นี้ก็คิดว่ามันเป็นเหตุที่ไม่สมควรเกิดขึ้น ไม่สมควรเลยทำไมคุณพระคุณเทพคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจึงไม่ช่วยแต่ถ้ารู้ยาวออกไปถึงในอดีตกาลแล้วก็จะรู้ว่ามันเป็นเรื่องกฎของกรรม ถึงวาระกฎของกรรมเก่าจะตามมาให้ผลแล้ว ในชาติก่อนโน้นอุบาสกท่านนี้ เป็นมหาเศรษฐี มีจิตใจดี ที่สุด ท่านหนึ่งบริจาคทานทุกวันใครหิวข้าวหาเงินหาทองไม่ทันไม่มีจะกินไปที่บ้านท่าน ท่านตั้งโรงทานเลี้ยงอาหารฟรีตลอดอยู่มาวันหนึ่งมีสองคนผัวเมียเดินทางไกลมาจากที่อื่นก็หิวอ่อนล้าในการเดินทางก็ไปขอกินอาหารด้วย แล้วก็นอนที่บ้านนั้นด้วยท่านก็ให้การสงเคราะห์เป็นอย่างดีแต่ทว่า ท่านเศรษฐีเห็นเมียของเขา งาม มากๆสวยมากๆถูกใจที่สุด ถูกใจชนิดที่ว่ากูจะต้องเอาให้ได้ถ้าไม่ได้ไม่เลิกแน่งานนี้เลยเรียกคนไว้ใจได้ คนที่ใกล้ชิด ที่ไว้ใจได้มาบอกแผน แย่งเมียเขาให้ฟังคือเอาของมีค่าไปใส่ในพกในห่อที่ผู้ชายคนนั้นนำมา ซึ่งเขากำลังหลับสนิทชนิดน้องตายเพราะความเหนื่อย ความอ่อนเพลียในการเดินทางมานั้นเขาเอาอะไรมาใส่ไว้ให้ก็ไม่รู้นะตื่นเช้าขึ้นมาสดชื่น เขาเอาอะไรมาใส่ไว้ให้ก็ไม่รู้ตื่นเช้าขึ้นมาสดชื่นคิดว่าท่านเศรษฐีคนนี้ใจดีจริงๆมีพระคุณแก่เราและเมียเราเหมือนบิดาแต่เราไม่มีอะไรตอบแทนน้ำใจเขาเลย ก็ได้แต่ให้ศีลให้พรจากใจถึงใจเท่านั้น ทานข้าวเช้าแล้วได้ห่อข้าวแล้วก็พาภรรยาลาจากไปพอไปได้สักครึ่งวันท่านเศรษฐีก็บอกลูกน้องว่าของหายไปเมื่อคืนนี้ สงสัยสองคนผัวเมียที่มาพักค้างคืนจะมาขโมยเอาไปขอให้พวกเธอขี่ม้าตามไปโดยด่วน ไปค้นดูถ้าพบของมีค่าที่เขาก็ให้ค่าเลยนะคนอะไรวะ แม้ให้พักบนเรือนแล้วมาขี้รดหลังคาคนแบบนี้เอาไว้ไม่ได้หนักแผ่นดินเว้ย ท่านเศรษฐีทำเป็นโมโหพวกลูกน้องเศรษฐีก็ตามไปทันแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาให้ทราบแล้วก็ค้นดูก็พบของที่ผู้ชายคนนั้น พวกเขาก็นำเมียของผู้ชายคนนั้นกลับมา ส่วนผู้ชายคนนั้นพวกเขาก็รุมทุบ รุมฆ่าตายทิ้งไว้ในป่านั้นนั่นเองถ้ามหาเศรษฐีสร้างกรรมนั้นไว้แล้วฆ่าผัวเขาเอาเมียเขามา สมอยากสมปรารถนาแต่เมื่อตายไปแล้ว ต้องไปตกนรกพ้นจากนรกมาแล้วก็ต้องมาถูกเขาฆ่าตาย มาถูกทุบตายอีกหลายชาตินะแต่ผู้ที่บรรลุธรรมแล้วเข้าถึงธรรมแล้วย่อมจะมีจิตใจผ่องใส ยอมชดใช้กรรมเก่าแต่ไม่สร้างกรรมใหม่ ท่านผู้ใดได้บรรลุธรรมตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปแล้วจะไม่ได้ไปสู่อบายภูมิทั้งสี่ต่อไปอีกเลยอารมณ์พระโสดาบันที่องค์หลวงพ่อวัดทรงแนะนำแบบง่ายๆลูกศิษย์ขององค์ท่านเขียนเป็นคำคล้องจอง ให้จำได้ง่ายๆว่าดังนี้มีพระไตรรัตน์เป็นที่พึ่งมันลำพึงถึงความตายศีลห้าไม่ให้ขาดหายชาตินี้ถ้าตายขอไปนิพพานอย่างเดียว ให้ท่องจำให้ได้และปฏิบัติตามนี้ถ้าอารมณ์ทรงตัวคือปฏิบัติได้จริงๆแล้วทางอบายไม่ได้ไปไฟนรกไม่ได้ไหม้อีกต่อไปแล้วท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลายและผู้อ่านด้วยรีบๆปฏิบัติกันเถิดเน้อตนแลเป็นที่พึ่งของตนคนอื่นใครเล่าจะมาช่วยเป็นที่พึ่งของเราได้ ใครก็ไม่มาช่วยให้เราเป็นคนมีศีลมีธรรมขึ้นมาได้นอกจากเราเท่านั้น ทานศีลสมาธิปัญญาสมบัติ ในพระพุทธศาสนามีให้เราอยู่แล้วเรายินดีรับเอาหรือไม่ถ้าเราฟังธรรมแค่สนุกสนุกมันก็ได้แค่สนุกสนุกฟังเพื่อความเข้าใจก็ได้แก่แค่เข้าใจเข้าใจเท่านั้นธรรมะขององค์พระพุทธเจ้ามีอยู่สามขั้นขั้นที่หนึ่ง เราฟังแล้วเรารู้เราเข้าใจหมดความสงสัยแล้ว รู้คำสั่งรู้คำสอนขององค์พระพุทธเจ้าจริงๆอย่างนี้ภาษาธรรมเรียกว่าสัจจญาณคือรู้จริงๆ ขั้นที่สองเราจะเจริญสมาธิให้รู้อารมณ์ของฌานเพื่อไม่ให้หลงไม่ให้ติดจะเจริญวิปัสสนาญาณให้รู้อารมณ์ของพระอริยเจ้าเพื่อจะไม่ให้เดินออกนอกเส้นทางโลกุตระ ทีนี้เมื่อเรารู้แล้ว เราก็พยายามทำทั้งทานทั้งศีลทั้งสมาธิภาวนา ทั้งวิปัสสนาภาวนาเมื่อกำลังทำอยู่เนี่ยท่านเรียกว่ามรรค โสดาปัตติมรรคสกิทาคามิมรรคอนาคามิมรรคอรหัตตมรรค ขณะที่กำลังทำอยู่อย่างเนี้ยทางภาษาธรรมเรียกว่ากิจญาณคือว่ากำลังทำกำลังสร้างบารมีอยู่ เมื่อพวกเราทั้งหลายทำได้แล้วได้โสดาปัตติผลสกิทาคามิผลอนาคามิผลอรหัตผลทางภาษาธรรมเรียกว่ากตญาณ คือทำ กิจของจิต ทำกิจของญาณการใช้ปัญญาเนี่ยจบแล้วเพราะฉะนั้นสัจจญาณกิจญาณกตญาณมันเป็นภาระหน้าที่ของใครของมันนะใครทำแทนใครไม่ได้นะถ้าท่านทั้งหลายต้องการพ้นทุกข์กันจริงก็ขอแนะนำให้อ่านหนังสือธรรมะฟังเสียงธรรมะขององค์หลวงพ่อวัดอาสุมจังหวัดอุทัยธานีกันเนอท่านจะพบทางสว่าง ทางพระนิพพานสำหรับครูบาอาจารย์องค์อื่นๆสำนักอื่นๆก็คงจะมีอยู่มากมายในโลกนี้ท่านไม่ชอบใจคำสอนสายนี้ก็ไปแสวงหาสายอื่นกันเนอทุกวันนี้พระรัตนตรัย ยังมีอยู่ ยังเป็นที่พึ่งของ ชาวโลกเราอยู่เนอรีบๆหน่อยนะเดี๋ยวจะไม่ทันการมารทั้งห้ามัจจุมารน่ากลัวที่สุดมัวผัดวันประกันพรุ่งเราจะตายเมื่อไหร่รู้ไหมเมื่อไม่รู้ก็รีบๆเข้าขยันขยันเข้าพวกเรามาสร้างที่พึ่งให้แก่ตัวเองกันเถิดทานศีลสมาธิภาวนาออกจากมุมมืดมาสู่มุมสว่าง มุมสงบ มุมที่จะพ้นไปจากความทุกข์ทั้งปวงกันเถิดเนอ เอ้าหลวงปู่หลวงพ่อพูดเรื่องพระมาลัย เส ไปพูดเรื่อง ครั้งพุทธกาลไปเสียแล้วเนาะขออภัยขออภัยนะมาฟังเรื่องพระมาลัยต่อไปกันดีกว่าเนาะ องค์ท่านปู่พระยมราชเสด็จลุกขึ้นจากที่ประทับพาองค์ท่านปู่พระมาลัยไปชมแดนนรก แรกสุดพาไปชมยังยันตะปสานะนรกในบริเวณของยันตะปสานะนรกนี้มีอาณาเขตกว้างขวางมากมีภูเขาเหล็กใหญ่อยู่กันเป็นคู่คู่ แต่ละคู่ไม่ยอมหยุดนิ่งนะทำงานกลิ้งลุ้นลุ้นลุ้นอยู่ตลอดเวลาแต่ส่วนหนึ่งด้านข้างติดกันเหมือนเครื่องหนีบอ้อยตามชนบทพอควายเดิน แบกคันโทยที่เชื่อมไปถึงเครื่องหนีบอ้อยเครื่องก็จะทำงาน เราก็นำต้นอ้อยป้อนเข้าไปน้ำอ้อยก็จะไหลออกมาลำอ้อยก็จะแบนแต่เหลือแต่ซากต้นอ้อย ที่มีน้ำอ้อยไหลออกไป แล้ว ลำอ้อยก็จะ ไหลออกไป ฝากกระโน้นคือฝั่งตรงกันข้าม กับเครื่องหนีบอ้อยเครื่องหนีบอ้อยทำงานอย่างใดภูเขายนต์แต่ละลูกแต่ละคู่ก็ทำงานอย่างนั้นคือมีหน้าที่หนีบอย่างเดียวหนีบอะไรดูโน่นสิท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย องค์ท่านปู่พระมาลัยกำลังมองตามมือ ขององค์ท่านปู่พระยมราชที่ชี้ให้ดูจะมีสัตว์นรกมากมายวิ่งไปวิ่งมาวิ่งมาวิ่งไปข้างล่างก็มีแต่เปลวเพลิงร้อนสะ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  ร้อนซาซาภูเขาเหล็กเต็มไปด้วยเปลวเพลิงนรกทุกขุมจะมีเปลวเพลิงเป็นของประจำทุกขุมนอกจากท่านจะเปลี่ยนจากความร้อนเป็นความเย็นจัดและน้ำกรดเท่านั้น นายนิรยาบาลตัวใหญ่ๆถืออาวุธไล่ต้อนสัตว์นรกให้วิ่งไปทางภูเขาหีบยนต์นั่นพอเข้าถึงรัศมี การทำงานของภูเขาหีบยนต์เครื่องก็จะ ดูดเข้าไปแล้วก็หนีบจนแบนเต๊ แบนยิ่งกว่ากล้วยทอดกล้วยปิ้งและปลาบึกที่เขาหนีบขายให้พวกเรา รับประทานกันนั้นนะเสียงสัตว์นรกร้องโหยหวน หาย เข้าไปในเครื่องนั้นนะคนแล้วคนเล่าพอร่างกายพ้นมาจากด้านนี้ไปออกด้านโน้นแล้วก็ยังไม่ตายกลับเป็นร่างใหม่ขึ้นมาอีกวิ่งต่อไปอีกพวกจ่ายมพิบาลเขาไล่ต้อน เข้าไปใหม่เป็นอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะหมดกฎของกรรมที่ทำไว้ องค์ท่านปู่พระมาลายถามว่าท่านพระยมราชสัตว์นรกพวกนี้เขาทำกรรมอะไรไว้เนาะ ถึงต้องมาเสวยกรรมณนรกขุมนี้ พระยมราชตอบว่าพระคุณเจ้าผู้เจริญ นรกขุมนี้สำหรับลงโทษพวกคนที่ทำบาปกระจุ๋มกระจิ๋มเล็กๆน้อยๆเช่นจับสัตว์เป็นๆใส่เครื่องทรมานต่างๆมีเครื่องบดเครื่องตำเป็นต้น ทำไปทำไปจิตใจขาดเมตตาไม่คิดว่าสัตว์ทั้งหลายก็มีความเจ็บปวดเช่นเดียวกันกับคนเราเมื่อพวกเขาตายไปแล้วจึงถูกส่งมาลงโทษ นะ นรกขุมนี้ระยะเวลาก็สุดแท้แต่กรรมที่พวกเขาทำไว้ถ้าทำมากก็อยู่นานถ้าทำน้อยก็อยู่ไม่นานนะพระคุณเจ้า ครั้นแล้วองค์ท่านปู่พระยายมราชก็พาองค์ท่านปู่พระมาลัยไปดูนรกขุมต่อไปซึ่งก็มีอาณาเขตกว้างขวางคือกันและก็มีสัตว์นรกมากมายเช่นกันนรกขุมนี้มีชื่อว่า สีตละนรกนะพระคุณเจ้าดูสิมีหนองน้ำ ใหญ่ใสสะอาดเหมือนตาตั๊กแตนกว้างขวางมากๆสัตว์นรกทั้งหลายถูกนายนิรยาบาลไล่จับไล่ฆ่าต้อนไปลงน้ำถ้าไม่ลง เองก็จับโยนลงไป น้ำที่ใสๆเนี่ยนะเป็นน้ำที่เย็นที่สุดพอสัตว์นรกตกลงไปแล้วไม่ตายแต่รู้สึกปวดที่สุดปวดไปทั่วร่างกายร่างกายแข็งทื่อรอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องเต็มไปหมดพวกเขาสร้างกรรมอะไรไว้เนาะมหาบพิตร พระยมราชพวกนี้เมื่อเป็นคนอยู่ชอบฆ่าคนฆ่าสัตว์ด้วยน้ำกดให้จมน้ำตายผลักให้ตกน้ำตายไร้ความเมตตาปราณีตายแล้วจึงต้องมาเสวยผลกรรมอยู่ณที่นี้ช้านานตามกฎของกรรมที่ทำไว้นั้น ทำมากก็อยู่นานทำน้อยก็อยู่ไม่นาน ไม่ได้อยู่นานนะพระคุณเจ้าผู้เจริญ ครั้นแล้วท่านปู่พระยมราชก็พาองค์ท่านปู่พระมาลัย ไปชมนรกขุมต่อไปนรกขุมนี้มีชื่อว่าทุกสนรก สภาพภายในเป็นสนามหญ้าเขียวขจี กว้างขวางเหมือนสนามกอล์ฟน่ารื่นรมย์มีสระน้ำใสสะอาดดารดับไปด้วยดอกบัวหลายสี ชูช่อชูดอกสวยงามมากภายในน้ำก็มีปลานานาชนิดว่ายไปมาดูน่ารื่นรมย์ดีนะ ลูกหลานที่กำลังรับฟังอยากจะลงเล่น กันไหมละจ๊ะอย่าเชียวนะ ในเมืองนรกนี่นะไว้ใจอะไรไม่ได้เชียวเนอะลูกหลานเอ๋ยดูดูแล้วมันน่าจะเป็นสถานที่เพื่อพักผ่อนหย่อนใจมากกว่าไม่น่าจะเป็นนรกเลยเชิญตามดูกันต่อไปจะมีอะไรเกิดขึ้นโน่นเห็นไหมเห็นไหมมีสัตว์นรกวิ่งมาเป็นฝูงฝูงถูกทำโทษจากที่อื่นจนร่างกายผายผอม ผอมโซเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกทั้งหิวทั้งกระหายอย่างที่สุด พอมาถึงที่นี่แล้วดีใจดีใจมากๆเราสมอยากแล้วนะ โอ้โห หนอหนองน้ำใสสะอาดดอกบัวชูช่อสวยสว่าง ชูช่อสวยสร้างสมใจสมอยากยิ่งนักพอมาได้ระยะที่พอเหมาะพอดีก็พุ่งเหลาลงเลยบางคนก็กระโดดลงไปใจ ก็ตะโกนว่าช่างสดชื่นจริงๆเว้ย สดชื่นจริงๆเว้ยทั้งอาบทั้งดื่มนะทีนี้นะดื่มดื่มจนพุงกางแล้วก็ขึ้นจากน้ำลงนอนแผ่หลาที่สนามหญ้าคิดจะพักผ่อนให้สบายสบาย คลายเหนื่อยคลายทุกข์สักหน่อยแต่ความฝันไม่ทันจะเป็นความจริงเลยพวกเขาก็พากันส่งเสียงแผดร้องด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัสสัตว์นรกเหล่านั้นกระโดดถลาไปกลิ้งไปดิ้นทุรนทุรายเกลือกกลิ้งเพราะมีความทุกข์ความทรมานแสนสาหัสเหมือนไส้เดือนที่อยู่กลางแดดนะ ต่อมาไส้น้อยไส้ใหญ่ตับไต อวัยวะภายในก็ทะลักไหลออกมาภายนอกน้ำนั้นกลายเป็นแกลบไฟที่เผาไหม้ร่างกายของพวกเขาตับไตไส้พุงของพวกเขาเสียหายป่นปี้ไปหมดเลย องค์ท่านปู่พระมาลัยถามองค์ท่านปู่พระยมราชว่า เขาเหล่านั้นทำกรรมอะไรไว้หนอ พระยมราชบอกว่าพวกนี้ส่วนมากเมื่อมีชีวิตอยู่ในเมืองคนโน้นชอบเอายาพิษใส่อาหารหรือน้ำดื่มให้คนอื่นกินฆ่าคนอย่างเลือดเย็นเอายาพิษละลายในแม่น้ำเพื่อเอาปลาแต่สัตว์ทุกชนิดตายจนนับไม่ได้ตัวอย่างอีกเช่นรายหนึ่งในสมัยปัจจุบันนี้ มีผัวเมียอยู่คู่หนึ่งแต่งงานกันแล้วอยากจะมีลูกแต่ก็ไม่มีสักที ก็เลยไปขอเอาลูกคนอื่นมาเลี้ยงพวกเขาก็รักมากมาก หอมเช้าหอมเย็นอยู่ต่อมาอีกไม่นานเมียเขาก็ตั้งท้องแล้วก็เกิด โดยความปลอดภัย แล้วเขาก็ได้ลูกอันเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของพวกเขาจริงๆครั้นแล้วจิตใจของพวกเขาก็เปลี่ยนแปลงไปคือรักลูกที่เป็นลูกของเขาจริงๆนั้นมากมากส่วนลูกที่ขอเขามานั่นก็หมดความรักความเอ็นดูต่อไปเรื่อยๆ จนผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงที่เป็นแม่นั่นนะคิดมากคิดว่าถ้าลูกเลี้ยงมีชีวิตอยู่ต่อไปทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ก็จะต้องถูกหารสองเพราะลูกบุญธรรมก็เป็นลูกที่ถูกต้องตามกฎหมายและใช้นามสกุลตนเองด้วยจึงคิดฆ่าลูกเลี้ยงโดยอุบายอันแนบเนียนคือแอบใส่ยาพิษบนอาหารน้ำดื่ม ปน ให้กินทีละน้อยละน้อยร่างกายของลูกเลี้ยงที่น่าสงสารก็เริ่มป่วยและป่วยมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งตายไปในที่สุดเมื่อเขาตายไปแล้ววิญญาณเขาก็รู้ว่าแม่ฆ่าเขา ทั้งที่เขาไม่มีความผิดอะไรเลยวิญญาณของเขา ก็มากลั่นแกล้งให้แม่เลี้ยงป่วยไม่สบายยาไม่หายเมื่อไปพบผู้มีจิตไม่ธรรมดาคือผู้ที่ไปเที่ยวเมืองผีได้จึงรู้เรื่องว่าป่วยเพราะผลของกรรม ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลายโลกนี้วกวนวุ่นวายจริงๆเนาะจิตที่ไม่ดีทำให้กายและวาจาไม่ดี พวกเราทั้งหลายอย่าลืม คำสอนขององค์พระพุทธเจ้ากันเนอะ องค์พระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนว่ากายที่ไม่ดี วาจาที่ไม่ดีใจที่ไม่ดี คือไม่มีกุศลกรรมบท10นะเมื่อมีชีวิตอยู่ชีวิตก็ไม่สดชื่นไม่มีความสุขส่วนผู้ที่มีความดีทางกายคือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่เป็นชู้ลูกใครผัวใครเมียใครไม่ดื่มสุรากินยาเสพติดไม่พูดเท็จไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อ ส่วนผู้ที่มีความดีทางกายคือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่เป็นชู้ลูกใครผัวใครเมียใครไม่ดื่มสุรากินยาเสพติดไม่พูดเท็จไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อไม่โลภอยากได้ของผู้อื่นไม่พยาบาทปองร้ายผู้อื่นไม่มีความเห็นผิดไปจากทำนองครองธรรม ผู้มีกายดีวาจาดีใจดีอย่างนี้เมื่อมีชีวิตอยู่ก็มีความสุขสดชื่นสมหวังเมื่อตายไปแล้วก็ย่อมไปบันเทิงอยู่บนสวรรค์เป็นอย่างต่ำทั้งผู้อ่านผู้ฟัง ที่รักทั้งหลายสมควรจะพยายามปรับเปลี่ยน ความเป็นอยู่ของพวกเรานิสัยของพวกเรามาพัฒนากายวาจาใจของพวกเราให้เป็นชาวพุทธกันจริงๆไม่ใช่เพื่อใครเพื่อความสุขของพวกเรานั่นเองเนอะจะอ่านต่อเวลาก็หมดแล้วเนาะก็ขออาราธนาคุณพระคุณเทพคุณบิดามารดาคุณทานศีลภาวนาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วทั้งจักรวาลจงดลบันดาลประทานพรให้พวกเราทั้งหลายพ้นจากอบายภูมิทั้งสี่ขอให้ได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติพรหมสมบัติพระนิพพานสมบัติการทุกข์ทั่วหน้านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปก็ขอให้ร่ำรวยมหาศาลเหลือกินเหลือทานไปตลอดตราบเท้าเข้าสู่พระนิพพานทุกทั่วหน้าเทอญขอเจริญพร